สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ Channel นะครับ สวัสดียามเช้านะครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ ครับ ก็ต่อจากคลิปเมื่อวานนี้นะครับ คือใครได้ ได้ดิบได้ดี ได้เงินได้ทองได้ อะไรหลายๆอย่างจากน้องอิงบ้างนะครับ ผมพูดถึงเมื่อวานพูดพูดไปสามคนนะครับ นะครับพ่อโจ พ่อนนท์ แล้วก็ ยายไลนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ พูดถึง อีกคนหนึ่งนะครับยูทูบเบอร์ที่ขยัน แล้วก็ ถ่ายน้อง อุ๋งอิงหรือถ่าย ขยันทำคลิป นะครับ แล้วก็ เริ่ม มี มีเงิน มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับก็น้องปอมแปมเนี่ย นะครับ น้องปอมแปมนี่ ทีแรกๆก็ น้องก็ ไอหาหลัก เช่นกันนะครับ กว่าจะหาเจอนะครับแต่น้องขยัน หาไปหามาจนจนเจอ ตัวตนของตัวเองนะครับแล้วก็ได้ถ่ายคลิปมาเรื่อยๆนะครับ ตัวตนของตัวเองเป็นยังไงนะครับ ก็ถ่ายมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้นะครับถ่ายสม่ำเสมอวันละสิบคลิปยี่สิบคลิปนะครับอย่างน้อยนะครับ ก็มีชีวิตที่ดีขึ้น นะครับ ถึงจะไปอยู่วง วงสองนะครับ แต่น้องก็ไม่ลืมที่จะ ถ่ายคลิปนะครับ ไม่ลืมที่จะ หาประโยชน์ตรงนี้นะครับ ให้มันแบบดีขึ้น นะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่มีน้องอิง แล้ว จะไม่ถ่ายคลิปไม่อะไรเลยมันมันมันไม่ใช่นะครับคนเรามันมันต้อง วิวัฒนาการของตัวเองนะครับ นะครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยมันมีดีในตัวอยู่แล้วนะครับอยู่ที่เราจะงัดขบวนท่าถูกหรืออะไร หรือจะ หาตัวตนที่แท้ของตัวเองถูก อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าโซเชียลเนี่ยมันเป็น เรียกว่ามันเป็นดาบสองคมนะครับ แต่ทำให้ดีมันก็ดีทำให้ ชั่วให้เลวมันก็เลวนะครับ นะครับ ถ้าเราทำให้ดีก็ มันเป็นคุณเป็น เป็นคุณต่อเรา มันเป็นบุญ เป็นคุณต่อเรานะครับถ้าถ้าทำไม่ดีก็เป็นโทษนะครับ นะครับ มันถึงให้ คนเรานี่ต้องขยันนะครับ ถึงว่า ไปอยู่อีกวงหนึ่ง นะครับไม่ใช่ว่าโอ้ยไม่มีเวลาถ่ายคลิป คนเรานะส่วนมากจะ ไอ จะพูดแต่แบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ทำนะครับ ถ้า ถ้าแบ่งเวลามามาทำมัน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 ก็ได้นะครับ คนเราน่ะนะครับ แบ่งเวลามาทำเนี่ย ถ่ายวันละ อย่างน้อยวันละสามคลิปอะไรประมาณนี้เช้าเที่ยงเย็นเนี่ย มันมันมันก็โอเคนะครับ นะครับ ทุกคนนะครับ มีแสงในตัวอยู่แล้วนะครับ ก็เหมือนบัดโจบอกนะครับว่า แกหา หาหาบ่อหาสระน้ำเจอแล้วนะครับ นะครับหาบ่อหาหาหาปลานี่เจอแล้ว นะครับ แล้วก็ให้อาวุธ นะครับให้อาวุธ เพื่อที่จะให้ทีมงาน ได้หาปลานะครับได้จับปลาเนี่ยมามามากินแค่นั้นเองนะครับ อยู่ที่ คนเราเนี่ยอยู่ที่ คนใดคนหนึ่งว่าจะหาวิธีไหนนะครับ จะใช้แหใช้อวนใช้อะไรใช้วิธีงัดวิธีของตัวเอง ทุกอย่างนะครับ นะครับ ก็เหมือนน้องปอมแปมนี่แหละ ก็บอสโจก็มอบมอบให้นะครับ ก็อยู่ที่ขยันไหมอยู่ที่ ไอ้ขยันถ่ายถ่ายถูก ไอ้ ที่ถูกทางไหมนะครับ หาตัวตนตัวเองเจอไหมนะครับ เอาปอมแปมไปมาก็หาเจอนะครับขยันด้วยแล้วก็ ทำตัวตนตัวเองที่แท้จริงนะครับ ก็ ถ่ายที่อื่นมั่งแล้วก็พูดถึง น้องอิงมั่ง นะครับ เพราะเราเราก็ไม่ทิ้งแสงตรงนี้นะครับเราก็พยายามเอามาให้มัน สอดคล้องกับการที่เราถ่ายคลิป เพราะว่า แสงที่เจิดจ้าที่สุดมันก็อยู่ที่น้องอิงนะครับ นะครับ เราก็ ให้ให้แสงฉายมาหาเรามั่งเราก็พูดหานะครับ ว่าน้องมี ข่าวคราวมี ไปโน่นไปนี่ไปรับรางวัลโน่นรับรางวัลนี่เราก็นำเสนอข่าวนะครับ นะครับ นะครับ ก็วันไหนที่เรา แสดง ใกล้ๆกัน หรือวันไหนไม่มีแสดงก็ไปเวทีหนึ่ง นะครับไป ไอ้วงหนึ่ง ก็ไปถ่ายคลิปไปพบปะนะครับ ก็เป็นประจำ นะครับต้องทำอย่างนี้สม่ำเสมอมันก็ได้ขึ้นมานะครับ นะครับมันก็มีแสง อยู่ในตัวนะครับ อยู่ที่เราจะ ทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์นะฮะนะครับ เพราะว่า ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยเพราะว่ามีแสงกันทุกคนเนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยอยู่ที่เราจะค้นเจอหรือเปล่าแค่นั้นแหละ นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้มันมันต้องใช้โซเชียล ไอ้ประกอบ กับการใช้ชีวิตดำรงชีวิตของเราอยู่แล้วนะครับ นะครับ